จ้างครับ
เพื่อนจ้าง ครับนุนี่ครับฉาบสวยมากนะครับ
ช่างนี่ส่วนมากนะครับพี่น้องเนาะเอ่อบ้านตัวเองนะครับจะจ้างคนอื่นทำนะครับ
บอกกล้าให้ทีมงานเจ้าของเห็นบ่
อันตราย FC ศรีราชาครับผม ครับผมครับขอบคุณครับ
ใหญ่โตออกมานี่เห็นป่าวะเนี่ย
แม่น
ตรงนั้นก็เป็นห้องรับแขกบ่
เขียนมาเพื่อให้อ่านถ้าไม่อ่านจะไม่ดู
แย่
มันก็สิโล่งขึ้นหลายเนาะ
อ้าว ข่อยบ่มีเวลาอ่านข่อยเฮ็ดเวียก
โอ้บ่าวนูก็ออกมาจากห้องเขาสำนักงานเลยตอนนี้
เออ
เอาละ
เดี๋ยวมาใหม่ครับผม
ใส่ประตูว่าประตูหลัง
ใช่ครับ
นี่
ครับผม
ท่านประธานนะครับ ออกมาจากห้องแล้วเข้าสำนักงานเลยนะครับ
เคยเห็น
ธรรมดาละไปสิย่างอ้อมเนาะประธานย่างไกลกับเมื่อยตัว
ว้า
อ่านแตลูกน้องแล้วก็ไปปลุกประธาน
ยังจักว่าพี่น้องเขียนไม่ผม
ไผล่ะ
แอดมิน <laughs>
อ่าน
ไปปลุกเบิ้ง
แต่ว่าใจผมอ่านทุกคอมเมนต์อ่ะ
เขาไปปลุกเบิ้ง
ออกทางเลย
นะ
ว้าย
ถ้าไม่ทำงาน FC ก็บอกว่าทำงานรู้งานรู้ว่า FC
สั้นบนล่ะสั้นบนล่ะแท่นแท่น
ผมก็พูดให้มันเฉย
แทนก็น่าจะเป็น
ห้องพระ
ห้องพระแล้วก็น่าจะให้โอ
ดีนะเนาะ
นอนบ่ยังไงนี่แหละ ห้องเราดู
โอ้ครับทราบครับผมคุณมิยุกิครับเข้าใจอยู่ได้ยินบอก
รอดูพี่เอ็มซ้อมเต้นนะครับพี่น้องจะรอดไหมครับ
สามเหลี่ยมไปใส่บัตรฮะ
อยู่ลงรถ
สิแต่งแบบจริงจังเลยเด้นี่
เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
แบบมืออาชีพเลยแม่
เห็นบ่เนี่ย
หน้าด้านหนูอยู่แต่งฮะนี่มันจะกอยึดปิดอยู่
โอ้ยเนาะ โอเคครับทำงานก่อนนะ
บ่ เอารถบ่
สามหน้าด้านหน้าไอ้นั่นมันจับสามเหลี่ยมเลยเดี๋ยวมันเป็นหน้าโชว์
ตัวนี้มองมองประตูเล็กนี่บ่
แมนนี่แหล้ว
บ่ต้องจับหรอกมั้ง
อันนี้ไม่ต้องจับเพราะมันก่อยึดแต่ว่าเอาให้มันเนียนที่สุด
เออคือจังกันละ
นั่นแหละ
โอ้ยบ่ได้
ว้าไงนี่แห้งหนักครับ
นะ บักพง
มันหนาเนาะ
ได้ยินบ่หูได้ยินครับหูข่อยบ่ได้หนวกครับนอทอครับ
สนุนโดย
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพี่จ้อยนะฮะ
มดแดงคือกัดไป
ได้ยินครับ
โอ้ย
ข่อยบ่ได้หนวกครับข่อยบ่ได้หนวก
หมดแล้วครับ
ไหลดีป่ะ
ได้หลายอยู่บ่ก๋วยเตี๋ยว
สอสอสอ
ได้หลาย
นู่นนี่ให้ผมตัวน้อยครับ
หนูเฮ็ดทรงผมขึ้นในน่ะ
โอ้ยบ่บ่ไหว
มันเป็นยังไง
เป็นยังซี่แน่
เป็นทรงลงเชียงเลง
ทรงผม
เป็นคือโซบอแข็ง
ทรงผมแบงค์วงแคสนะครับ
นะ
หัวข้อเลิศมากค่ะ หัวข้อโจอหยังเนาะบัดนี้เนาะ
เอาอีกแล้วบ่โจ้
เอาอีกแล้วว่ะเฮ้ย
เอาอีกแล้วบ่
กูว่าคือเป็นแต่อัน
สิบ สิบแปดบวก
ขอขอไปเบิ่งดูขึ้นมายัง
สิบแปดบวก
น่าจะไม่ใช่
โยยกจอก
สิบแปดบวก
ไปดูดิ
แมนแมน
แล้วบอก
นี่
หัวข้ออีหยังละวันนี้
โอ้ย ดัดทาง
คันว่าโจยกดอกขึ้นหัวข้อเลยเรียบร้อย
สาปูนต่อ
อ๋อโนเช็คโนเช็คละโนเช็คละเช็คด่วนนะครับ
เลยพี่น้องเอ้ย
ถึงกับเช็คด่วน
ไม่มั่นใจในหัวข้อเท่าไหร่
สวัสดีครับ FC ทุกท่าน
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สวัสดีครับ
กำลัง กำลังดูว่าหัวข้อโจยกดอกใส่อะไรไป
ทำงานต่อ
ฮะ
ได้อยู่เด้
ทำงานต่อบอก
ได้อยู่สองเอายินดีน้ำน้อง
รายงานตัวครับนะครับมิสเตอร์
กับพ่อ
ตงศรีราชาสวัสดีนะครับ
เอาหันหน้ามานั่งพี่
คุณตรงนะครับสวัสดีครับ
เมื่อเจ้า เศร้า
นะครับวันนี้ก็
ลงลุ่ม อะ
ใกล้แล้ว
ให้จบให้จบ
ผู้แขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม
นะครับ บ่าวนุเออในสดพี่น้องเอ้ย
ลายพินลายพินได้อยู่
มันไม่ติด
โอ้ไล่พินบอก
อืมมันบ่ติด
ลายพิน
มื้อน่ะก็นั่งไล่สดขายของเขาก็เปิดได้ละเพิ่นว่า
ตาหายดีแล้วบอแอด
ใส่ใส่ซื้อวางเลย
ก็อ่าแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับเริ่มมองเห็นตัวหนังสือแล้วนะครับ
อิมโพไว้ ของท้องเบ็ดเนี่ย พี่นิสานอิมโพไว้
นะครับ คุณเชส
มันจะนาที
อ่าคุณทิพย์
ยี่สิบกว่า
ไทย
เออเอามาเห็ดเศร้าก็ได้เนาะ
เนี่ย
ไทย
สิบนาทีเนาะ
ไม่เราเอามาซัมซาวในคลิปในอะไรนะ
ไทยไทย
แม่นได้แต่ว่าข้อยหาวิธีโหลดยังบ่
คุณไทย T A P H A สวัสดี
ได้อยู่
เอาก็โหลดนี่
ครับ นะครับว่า
โหลดในไสมันโหลดบ่ได้
ช่วยกันนะครับฝนตกแอด
มันเป็น YouTube ไหม
ไม่ตกนะครับครึ้มๆครับ
อืมเป็น YouTube ป่ะ
แต่เมื่อคืนผมไปโปรยอยู่
ก็อยู่ใน YouTube นั่นล่ะ
เฮ้ยโหลดง่ายก็ด้วย
โปรยวันนี้ก็ครึ้ม
โหลดแล้วมาบวยนะ
เออ
ๆนะครับ
เราสิพาโหลด
เสียงใครพอดีเสียงบ่าวนุนะครับ เสียงบ่าวนุนี่ครับ คนร้องเมื่อกี้นี้นี่ครับนะครับ นี่ครับ คนร้องเพลงเมื่อกี้นี้นะครับเสียงบ่าวนุ
หลงหักเมียเขา
เอาให้จบให้จบ
เขาบอกกยานคนได้ยิน
นี่เด้อมันถือ
เอาให้จบ
ข้อยก็ลองยังเสียละเมื่อวานนี่ถือตรวจสอบอยู่ครึ่งชั่วโมง
เอาให้จบเอาให้จบกัน
โดนตรวจสอบครึ่งชั่วโมงพุ่น
เขาเข้าห้องสอบสวนบ่
บอกข้อยลองเพลงนี่ล่ะอันอันนี้พี่ไส้
อ๋อ
ข้อยลงคลิปรับบัตรทีนี้ประกาศ
ไล่ ไล่สดตรวจสอบ
ดูแลตัวเองด้วยนะครับพี่
กำลังตรวจ พบหนึ่งรายการมาสั่น
ลุงไม่อยู่ทีมช่างอู้งานเลย อ๋อพอดีผมงานของผมแผนก ผมกับโน้ตกับโจ้ครับ ขึ้นปูนฉาบ
มันต้องรอครับ มันต้องรอครับผม
ทีนี้ขึ้นปูนฉาบเสร็จเราต้องรอให้ปูนมันซับตัวก่อนถึงจะแต่งหน้าได้
เมื่อกี้เราก็วัด
นะครับ
จบแบบเท่ๆย่างออกรันเวย์
วัดพื้นที่เนาะให้ลุง ความหักสองเฮา
ความหักสองเฮา ยินดีน้ำน้อ
ยินดีน้ำนอง
งกับเขา
กับเขา
เมื่อเจ้าเอาเศร้าลงลุ่มผู้แขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อ ให้เย็นให้ซุ่ม
ให้ซุ่ม
จบแบบเท่ๆ ไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจสำได้ ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อ ให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆ ไปแบบนุ่มๆ แม่นอายสิกลุ่ม หัวใจสำได้
สวดสว
ขึ้นเข้าซ้ำนี่ละประมือครับประมือ
ดอื้อเอามาไล่ออนไลน์
น้องนิวเรียนธาตุนารายณ์เด้อหนุครับรู้แล้วครับ รู้ตั้งนานรู้อยู่ครับรู้แต่ว่าก็รู้ถามเขาตั้งแต่นานแล้ว
อ๋อ อ๋อไม่ติดตามทุกติดตามทุกปีเก่าเหรอ
บอกก็ถามหมูไปโรงเรียนกับลุงเนี่ย
จบแบบเท่
โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจบ่ให้เจ้าลา
ๆเฮ้ย
ยังก็คือเฮ็ด
ดีใจน้ำวะบ่แม่นไหม
เฮ็ดดีน้ำสุอย่างแม่นบ่คือส่วนน้ำสุอย่างยังมีน้ำตา
เอาละ น้ำ
อย่าหาทำแบบนี้เด้อลาผ่านสายตา เจ้ายังนอกใจ
ทางนั้นเดือด ทางนั้นเดือดทางนี้ลองเอง
มือเจ้าสิไปกับพ่อเข้าใจเหตุผล
เหตุผล
อยู่ลา
อยู่ว่า
ได้ข้าวข้าดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัวเฮาเมื่อเจ้าไปดีแมันเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอา
โต
จบแบบเท่ๆ ยินดีนำเขา
ยินดีน้ำเขา
หน้าที่แฟนเก่า คือลบเจ้า
ลืมเนื้อลืมเนื้อ
จากใจ จบแบบเท่ๆย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮา ยินดีน้ำน้องกับเขา
ดีน้ำ กับเขา
เมื่อเจ้าเอาเศร้าลงลุ่ม
ลง
ผู้แขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อ ให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆ ไปแบบนุ่มๆ
แบบ
แม่นอายสิกลุ่ม
โอ้
หัวใจ
มวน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 
สำได้
สวดสวดครับพ่อแม่พี่น้อง
เอาซ้ำนี่ละซ้ำนี่ละ
โอ้
อ่านคอมเมนต์หน่อยอ่านคอมเมนต์หน่อย
เสียง โอ้รถเสียงหล่อมากค่ะนุเสียงหล่อโอ้เสียงอีหลีครับ
เอ
ใจขึ้น
เสียงดีกว่าหนาด้วยครับ เด้อเสียงเพราะ
ใจขึ้นนะครับ เพราะไม่มีอะไรทำนะครับ ปูนเราก็ต้องรอปูนมานะครับผมลุงโบยูอู่งานตินุไม่ได้อู้นะมันเราทำงานฉาบนะครับ
เออ ลุงบอกโอ้ รอรอ ครับ รอปูนแห้งถึงจะแต่งหน้ามันได้
หลงหาฮักงามงอนถึงหูเมื่อก่อน
เอาเยอะ
ว่าเจ้ามีผัว ปักจิตปักใจหักจนเมามัว คิดอยากถอนตัวคือสิบ่ทัน ผู้สาวมีผัวเลี้ยวเบิ่งมุมใดก็สวยลาวัน สวัสดีครับ
FC FC อ่าทักทาย FC หน่อย
กำลังร้องเพลงอะ
ว่า
ปีมาบอล
เอาหนูไปทักทาย FC หน่อย
ลงหักเมียเขา
เฮา
ขึ้นเว้ากะยานคนได้ยิน
กยานคนได้ยิน
นี่ featuring featuring
จำต้องกลืนกิน
ลองแม่
โอ้ยนะครับ
แต่ทางไหนนอกครับผม
สนุกสนุกช่วงรอปูนนะครับ ช่วงรองานปูนอยู่นะครับนะครับบารุเป็นคนเสียงดีนะครับ เสียงดี